ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันจักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเว้าสู่กันฟังนะครับ ในกรณีของการหลอกขายหนูนะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นนะครับ ในการหลอกขายในรูปแบบโอนเงินไปแล้วนะครับ บ่ส่งหนูมา หรือว่าส่งมาบ่ครบ หรือว่าโอนเงินไปแล้วบ่ส่งหนูมาเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นในรูปแบบของการหลอกที่มันเป็นลักษณะโดยชัดเจนนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการหลอกแบบธรรมดา หรือว่าแบบบ่มีนัยยะอิหยังนะครับ แบบหลอกกันแบบธรรมดาชัดเจนตรงๆ เลยนะครับ แต่ที่นี่นะครับ ผมก็จะมาเว้าถึงเรื่องการหลอกขายหนูนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่ง หรือว่าในอีกมุมมองหนึ่งที่ผมจะเว้าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งในการหลอกขายหนูในแบบที่ผมจะเว้าให้ฟังนะครับ มันก็จะบ่มีคนใดที่มาเว้าสู่ฟัง หรือว่าบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันนะครับ ผมก็จะมาเว้าสู่ฟังให้เป็นอีกแง่อีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับคนเลี้ยงหนูนำกันนะครับ แต่ตัวผมเองผมก็เลี้ยงหนูคือกันนะครับ ซึ่งการหลอกขายหนูแบบที่ผมอาจจะเว้าให้ฟังนะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างหรือว่าสามระดับนะครับ ซึ่งระดับแรกนะครับ มันก็จะเป็นการเว้าปากต่อปากนะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับ บ่ว่าจะเป็นรายได้หลายบาทต่อเดือน เลี้ยงหนูแล้วมันขายดี หนูขายบ่ทัน จั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้มันก็จะเป็นระดับแรกนะครับ มันก็จะเป็นการเว้าต่อๆ กันไปนะครับ ในระดับนี้นะครับ อาจจะบ่มีหยังหลาย คนที่บ่ได้เบิ่งรายละเอียดอาจจะเชื่อนะครับ ว่าเฮ็ดแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ โดยที่บ่ได้เบิ่งรายละเอียดว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการเลี้ยงหรือในการขายอิหยังต่างๆ อันนี้ตรงนี้บ่ได้เบิ่งอุปสรรคตรงนี้นะครับ ระดับที่สองนะครับ มันก็จะเป็นการหลอกขาย อาจจะเป็นการสร้างภาพ การสร้างภาพหมายถึงจั่งใดนะครับ การสร้างภาพนะครับ มันก็จะเป็นการ บ่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปเงินที่ขายหนูได้ หรือว่าการถ่ายหนูในการขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีแค่ภาพแล้วก็จะเป็นข้อความนะครับ ซึ่งข้อความก็จะไปในเชิงแง่บวกนะครับ เชิญชวนในการเลี้ยงนะครับ ว่าการเลี้ยงหนูมันขายได้หลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะเป็นในระดับที่สองที่มันมีถึงภาพ ถึงข้อความที่มันชวนให้น่าเลี้ยง โดยที่บางครั้งเฮายังบ่ทันได้รู้นะครับ ที่ไปที่มาของการขาย หรือว่าการเลี้ยง ว่าเฮาขายไปจั่งใด ขายไปแบบใด เดือนต่อเดือนมันขายแบบใด ลูกหนูผลิตจั่งใด หรือว่าซื้อมาหรือขายไป สิ่งต่างๆเหล่านี้เฮายังบ่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ มันก็จะมีความเชื่อไปแล้วนะครับ สองระดับนะครับ ความเชื่อแต่ละคนมันก็จะบ่คือกันนะครับ บางคนก็เชื่อง่าย บางคนก็เชื่อยากจักหน่อย ก็ต้องมีภาพประกอบ โดยการถ่ายรูปเงิน ถ่ายรูปหนูให้เบิ่งนะครับ ว่ามันขายได้อีหลี มันก็จะเป็นโดยประมาณนั้น สำหรับแบบที่ 3 นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นระดับที่คนมันเชื่อยากจักหน่อย คือระดับสูงขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ คนที่กลุ่มนี้นะครับ มันจะเชื่อยากจักหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะต้องมีบุคคลอ้างอิง หมายถึงว่ามันก็จะต้องมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นก็คือว่าเมื่อมันมีภาพแล้วก็ต้องมีเสียง ภาพอาจจะเป็นเรื่องของเงินเป็นปึกเป็นก้อนนะครับ เกิดจากการเฮ็ดธุรกิจหรือว่าขายหนู ที่นี่อาจจะบ่เพียงพอสำหรับคนกลุ่มนี้ อาจจะมีรายละเอียดหลายกว่านั้น อาจจะมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงว่าการรีวิวนะครับ ว่าเมื่อมีภาพแล้วเป็นรูปเงินเป็นปึกเป็นปึกแล้ว ยังบ่เชื่อ จะต้องมีคนที่ 3 บุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงว่า อาจจะไปรีวิวนะครับว่าเขาขายได้จริง เขาเฮ็ดได้จริง แล้วก็ไปสัมภาษณ์ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของบุคคลที่ 3 ในรูปแบบสามแบบนี้นะครับ ที่ผมเว้าไปแล้ว ซึ่งตัวผมเองผมก็เลี้ยงหนูคือกันนะครับ ผมก็จะบ่ได้บอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ หรือว่ามันเป็นไปได้ในคราวเดียวกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ เฮาก็จะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดนะครับ ว่ากลยุทธ์การตลาด กลยุทธ์ของพ่อค้า หรือว่าการหลอก มันก็จะมาในรูปแบบหลายรูปแบบนะครับ มันบ่แม่นการหลอกในรูปแบบขายหนูให้กันแล้วบ่โอน โอนแล้วบ่ส่ง อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบซึ่งๆหน้านะครับ ที่ผมเว้ามันก็จะเป็นในรูปแบบอีกในรูปแบบหนึ่งที่มันมาพร้อมกับเทคโนโลยี หรือวิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ตไร้สายนะครับ ซึ่งมันสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกวัยนะครับ อันนี้ก็จะเว้าสู่กันฟัง ซึ่งถ้าท่านใดนะครับคิดภาพบ่ทันได้ออก เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่งกรณีที่ผ่านๆมานะครับ มันก็จะมีเรื่องธุรกิจบางอย่างบางตัวนะครับ ที่ถ่ายรูปเงินเป็นปึก ถ่ายรูปบ้านหรู รถหรูนะครับ คู่กับเจ้าของนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุนนะครับ ที่จะมาลงทุนเจ้าของนะครับ บ่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ธุรกิจใดนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดังอยู่พอสมควรนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะ อ๋อ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีนัยยะในธุรกิจทุกธุรกิจนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ สิ่งที่ผมเว้านะครับ มันก็จะล้วนแล้วแต่ผมจะเว้าจากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่เลี้ยงที่เห็นมานะครับ ก็จะนำมาเว้ามาเล่าสู่กันฟัง อย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการกรองคนที่จะเลี้ยงหนูจริงๆ หรือว่าสนใจในการเลี้ยงหนูจริงๆ นะครับ ว่าถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ในมื้อข้างหน้า มันก็จะต้องมีการยอมรับได้นะครับ เพราะว่าเฮาได้ข้อมูลหรือได้สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคหรือว่ากลยุทธ์กลวิธีต่างๆ นะครับ ในการที่เฮาจะเริ่มต้นเลี้ยง เฮาก็จะบอกเล่าตรงนี้นะครับ สำหรับการทำคลิปของผมนะครับ ซึ่งในการทำคลิปของผมนะครับ มันก็จะมีทั้งแง่ดีและแง่ที่มันบ่ดีสำหรับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนู ถ้าเป็นแง่ดีนะครับ ท่านก็จะเอาไปคิดแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะ เอาไปปรับใช้ได้ ถ้าเป็นแง่บ่ดี ท่านก็จะได้หาวิธีป้องกันแก้ไข และก็รู้สาเหตุหรือรู้อุปสรรคของมันนะครับ และจะแก้ไขในมื้อข้างหน้าได้ อันนี้ผมก็จะมาเว้าสู่กันฟังนะครับ สิ่งที่ผมเว้านะครับ ในคลิปแต่ละคลิปมันก็จะบ่ได้มาโจมตี หรือว่าเว้าให้ร้าย หรือว่าเว้าในแง่ลบของการเลี้ยงหนู แต่ว่าผมก็จะนำเสนอในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ณ ปัจจุบัน เพื่อให้มันเป็นความจริงที่สุดนะครับ เพื่อที่จะกรองคนให้คนที่จะสนใจเลี้ยงหนูจริงๆ ได้ฮู้ปัญหาหรือว่าสาเหตุข้อดีข้อเสียในการเลี้ยง ในการซื้อ ในการขาย หรือว่าในการผลิตนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ผมพบพ้อมาจากประสบการณ์โดยตรง จะมีถืกแน่บ่ถืกแน่ มันก็จะแล้วแต่ท่านจะมองในมุมใดนะครับ สิ่งที่ผมเว้า ผมก็เว้าออกมาจากสิ่งที่ผมพบเจอที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หนูมันก็จะต้องแพ้รานะครับ มื้อนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ